กดนะครับ
สวัสดีครับ FC และเพื่อนๆยูทูบเบอร์ครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนครับผมไผ่บะม่วน เฮาม่วนครับผมครับ วันนี้เป็นค่ำคืนครับ เป็นราตรีที่ประมาณเวลาที่ประมาณ 2 ทุ่มเกิงพี่น้อง เดี๋ยว ผมมีเมนูพิเศษครับผม เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับ อันนี้เป็นค่ำคืนของเชียงใหม่แห่งคืนหนึ่งพี่น้องครับผม นะครับ ครับนี่แหละครับผมที่ผมจะอยากจะนำเสนอครับผมพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับผมว่า เปิ้นทำมันอย่างกันพ้องนะครับผม อ้ายศรส้าดึกครับผมพี่น้อง ซ่าเนื้อต้มยำเอ็นไก่ลาบหมู ซ่าเอ็นไก่ครับผมทุกเมนู60 บาทครับผม ครับอ้ายศรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผมอ้ายศรมาขายซ่าอีหลายปีแล้วครับ ประมาณกี่ปีละ
ก็เกือบ10 ปีครับ
เกือบ10 ปีแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมเริ่มต้นกำแรกนี่ขายประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มต้นขายคำแรกผมขายที่หัวกะทิครับ
ครับอ๋อว่าหมายถึงราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อ50 บาทครับ
50 บาทเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้เมนูอยากให้สอนที่ทำอะไรนี้
อันนี้ซ่าสะดุ้ง
ซ่าสะดุ้งพี่น้องเนื้อนี่นะฮะ
ครับ
ซ่าทำสะดุ้งนี่ทำมาจากเนื้อควายนายสอนเนาะ
แม่นแม่นเนื้อควายครับ
ผมเนื้อควายพี่น้องอันนี้คั่วแล้วเนาะ
ครับอันนี้สุกเรียบร้อยแล้ว
สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องฮะเดี๋ยวไปตักใส่จานเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ โอ้คั่ว ครับผมพี่น้องอันนี้จัดพร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะ
ครับอันนี้พร้อมเสิร์ฟ
ครับพี่น้องอันนี้พร้อมเสิร์ฟละ อ้ายศรทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ
ครับ
โอ้ครับผมพี่น้อง ในตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะพี่น้อง ไปขายแถวไหนห้อง
ผมอยู่กับโซนเนี่ยโซนหลังบิ๊กซีเนี่ยครับ
โซนหลังบิ๊กซีนั่นเนาะบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าเชียงใหม่2เนี่ยเนาะ
ครับ ครับแม่นแล้ว
ครับผมก็คือคาฟูเก่านั่นเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้จานนี้ตะไล60เนาะ
ครับในจาน60 บาทครับ
พี่น้องนี่60เลยพี่น้องเนอะนะครับ พี่น้องได้ดูใกล้ๆครับผม ครับอันนี้สูความเสิร์ฟแล้วนายสอนเนาะ
ครับมัน
ครับผมถ้าปลาอ้ายศรตั้งหลังนี่ ประมาณเวลากี่โมงครับตั้งเนี่ย
6 โมงแมลงถึง5 ทุ่มครับ
6 โมงถึง5 ทุ่มนี่เนาะตึงวันเนาะครับเนาะ
ครับ ถึงวันครับ
ทุกวันครับพี่น้องเนอะครับฝากไว้ตัวครับสำหรับ อ้ายศรส้าดึกนะครับผมพี่น้องนี่ ครับ อันนี้กำลังจะเอาไปเสิร์ฟนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมครับไปกันเลยครับผมอ้ายศรไปเลยครับนำไปเลยเดี๋ยวผมนี่ไป
ครับ
ครับพี่น้องอันนี้เป็นอาชีพของเพื่อนนะครับทำเป็นอาชีพแต๊ะครับผม โอเคครับผมไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อไอ้อย่างครับผม
ผมชื่อปานครับ
ไอ้ปานน้องไอ้ปานเป็น
ครับผม
ลูกค้าของอ้ายศรนี่มาเหมือนหลายปีแล้วกะ
โอ้ประมาณ5-6 ปีมาได้แล้วครับครับผม
5-6 ปีแล้วไอ้เนาะ ครับผมโอ้เป็นได้พ่องเป็นได้พ่อง
ฮู้จักกันครับฮู้จักเผียวเมียฮู้จักเผียวลูกเปิ้นปุ้น
โอ้เปิดสนิทกันพี่น้องครับผมครับแล้วไอ้
ครับผมครับครับ
อุดหนุนอ้ายศรนี่มาเป็นหลายสิบปีแล้วเนาะ
โอ้อุดหนุนตลอดครับ
ตลอดนะครับเนาะ
มาขี่รถมาบ่ได้ก็จึงซื้อละ
โอ้ไอ้ยังล่ำเลยเปิ้ลเนาะไอ้ยังล่ำเลยเปิ้ล
โอ้ยซาจีนกับไอ้ยำตีนไก่เนาะ
ไม่
โอ้น่าสั่งตลอด
ครับผมแต่ก่อนล่ำทุกเมนูนะไอ้เนาะ
สั่งตลอดซาตีนไก่เนาะ
ซ่าเอ็นไก
เออซาเอ็นไก่ครับโอ้ลำลำครับโอ้ย
ซาเอ็นไก่ครับผมครับโอเคขอบคุณไอ้ปานด้วยครับผม
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ขอบคุณไอ้ปานด้วยครับผม โอเคสอนเท่าไหร่ครับตะกี้60 บาทเนาะ
ครับ60 บาทครับไอ้
60 บาทพี่น้องครับผม ครับสอนส้าดึกนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ โอเคพี่น้องได้ละ60 บาทว่าซ่าคั่วครับผม ครับพี่น้องนี่เนอะเนี่ย อ้ายศรส้าดึกพี่น้อง กับเมนูตามนี้ครับผม ย้ำแห่งกำนะครับผมซ่าเนื้อเนาะลาบหมูต้มยำเอ็นไก่นะครับแล้วก็ซ่าเอ็นไก่ครับผม โอเคอ้ายศรวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม
ครับผมครับไอ้
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับผมพี่น้องวันนี้ขอ เชย์เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนไผ่บะม่วนเฮาม่วนขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับปะกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ